กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ DreamKung นะครับ อ่าวันนี้ผมมารีวิวเป็นตัวชาร์ลอตคาตาคุริสายหมัดสีแดงนะ เป็นร่างแรกที่ยังไม่ได้เปิด ผ้าปิดปากออกนะครับ เรามาดูกันที่ อ่า trait ของตัวละครตัวนี้เมื่อ เลเวลหกสิบสี่ดาวที่มากับเลเวลหกสิบสี่ดาวเลยนะครับ อ่าเมื่อหลบพ้นนะครับ จะไม่เอ่ออะไรวะเนี่ยหลบหลีกผลที่ติดมาโดยไม่ได้รับความเสียหาย โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตี เอ่อไม่แน่ใจว่ะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจกับ trait นี้เหมือนกันครับผมอะ พยายามคิดแล้วนะคิดไม่แน่ใจว่ะ งงอะ อ่าไม่ล้มแต่มันงงนะครับ skill ตัวละครตัวนี้นะ แล้วก็ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับ ย่นเวลา cooldown skill หลบหลีกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และย่นเวลา cooldown skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ในโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะ แล้วก็ trait เมื่อตัวละครเลเวลแปดสิบห้าดาวนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าและ สร้างความเสียหายให้ศัตรูธาตุที่ได้เปรียบนะครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพวกอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะ เอาบัตรแจ้งเตือน แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาทีนะไม่แสดงผลซ้ำเมื่อกดใช้ skill หนึ่ง แล้วก็ boost trait นะครับสร้างความเสียหายด้วยคีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ skill แรกนะครับโมจิจอมพลัง สร้างความเสียหายให้ศัตรูในระยะกลางนะครับ หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด skill นี้เมื่อเลเวลห้าจะมีผล knockback ด้วย นะครับ skill นี้นะครับเลเวลห้า จะโจมตี สองฮิตนะครับฮิตละสามร้อยสามสิบ น่าจะใช่นะ แล้วก็มีผล knockback นะครับ อ๋อไม่ใช่ น่าจะใช่นะครับน่าจะฮิตละสามร้อยสามสิบแล้วก็ ฮิตที่สองจะมีผล knockback ด้วย cooldown อยู่ที่ยี่สิบเก้าวินาทีนะครับ skill นี้ แล้วก็โมจิหาฝนนะครับ สร้างความเสียหายให้ศัตรูในระยะกลางนะครับในขอบเขตที่กำหนด หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนด อ่า skill นี้เมื่อเลเวลห้านะครับ จะลดความเร็วเคลื่อนที่ให้ศัตรูด้วย อ่า skill นี้ครับจะจะโจมตีอยู่ที่ห้า hit hit ละร้อยแปดสิบห้านะครับ จะโจมตีห้าฮิตพร้อมกันนะ แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ cooldown skill นี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วินะครับ อ่าเอากดไม่ไป boost ตัวนี้เป็นโจมตีนะครับ อยู่แล้วครับ เป็นสายหมัดนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเกมแรกมาอยู่ที่อาราบัตต้านะครับ เป็นอาราบัตต้าที่เป็นตอนเช้าไม่มีพายุนะ ถือว่าดีครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเก่งตัวละครเก่งกาจแค่ไหนก็แพ้นะครับ พายุอะโคตรแรง อันตราย หกหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเก้า พลังทีมเราน่าจะใช้แปดเก้านะ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสองนะครับ พลังทีมเขา อ่าเป็นตัวที่น่ากลัวอยู่คือ ก็ดูทบกับเลลี่ครับตอนนี้นะ ผมกลัวอยู่แค่นี้แหละ ถ้าไม่ใช่บอทเป็นคนที่เล่นเก่งๆช่ำๆนะ ก็อดอุซบกับเลลี่จะน่ากลัวมาก เบาเสียงก่อนดีกว่าเพื่อเสียงดังนะครับ ต่อย ปังปังเรียบร้อยสองพันแปดโมจิโป้ง หัวแตก headshot อะรู้จักไหม ลากหัวคมๆ ถึงตัวจะไม่ได้ยิงปืนก็เถอะ ต่อยหัวคมๆอะไรเงี้ย จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม เรียบร้อย ตายหมดตายหมด อ่า ยายา เรายา ไม่ได้อยู่นิวเวอร์แท้ๆมานี่มานี่ ใช่ป่าวะ อุ้ย แย่สุดๆไปเลย เชื่อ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  เราก็พูดไปเรื่อย ไอ้ไอ้ที่ไม่ได้อยู่ในเวอร์เนี่ยยังคิดอยู่เลยว่ามันมันอยู่หรือเปล่าวะ <laughs> เราพูดไปเรื่อยเรา ไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ยไม่ต้องไปแล้วเจอขนาดนั้น มาให้ค่าหน่อยเร็ว ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก อืม เอาตาย ไปฮะไปต่อไปต่อเอาใหม่เอาใหม่ แก้มือแก้มือใหม่แก้มือใหม่ ตัวแรงนะบอกเลยตัวนี้แต่ว่า ก็ ต้องพึ่ง skill พอสมควรนะ ครับ จิ้มจิ้มเออเฮือ อืมโมจิ อืม นายมันน่าเกลียดพอตุซบ เดี๋ยวนะจะแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้ ต่อยตบตบโป้งโป้ง อ้าวอ้าวแพ้เฉยเอาเอา เอาเราชงมาดีแล้วแท้ๆเอา เอาเอา ผมว่าผมดีแล้วนะผมเล่นดีแล้วนะฆ่าไปทั้งสี่ตัว ไม่เป็นไร แพ้ก็จะลง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่สองกันเลยดีกว่าแพ้ก็จะลง โอเคครับผมเกมแรกมาอยู่ที่เอ้ยเกมแรกว่าเกมที่สองมาอยู่ที่มารินฟอร์ดนะ พูดไปมั่วไปตัวเลยเชีย เอ่อมีบิ๊กมัมด้วยแฮะ บิ๊กมัม อี เอ็กซ์ <laughs> สองตัว อี เอ็กซ์ ก็สองตัวนะทีมเรา อี เอ็กซ์ ก็ว่าละ บิ๊กมัมร่างแรกนะครับไม่ใช่ร่าง อี เอ็กซ์ นะ มีสโมกเกอร์อันนี้ด้วย อืม ไม่ดี เอ้ากดผิด เออจบละไปไม่ทันละ จบเลย กดผิดซะได้ เอาไงดี เราเป็นสายมัดนะ ก็ยึดธงไปสิครับ เราเป็นสายมัดนะก็ยึดธงไปสิครับอ่าต่อยอะปังปัง โดนต่อยแน่ เออ อ่าฮ่า หมอจี ปึ๊บ ได้เลือดก็มาเลยครับ ก๊อตอุซบ ต่อยขอต่อยหน่อย ถ้าหลบได้แล้วก็ ถ้าหลบได้แล้วก็ เออเฮือ มาแล้วเอาใหม่ แก้ตัวแป๊บ ต่อยอะต่อยอะต่อยอะ ยึดยึดยึดช่วยกันหน่อยเฮ้ยเพื่อนทีม help me please help me please ไปไหนกันหมด โอ้ถอย ช่วยเพื่อนก่อนยึดเร็ว กันอยู่ เอาตายละไปกันใหญ่แล้วเอา ฮึบ หาจุดโซนกันต่อยเดี๋ยวขอต่อยหน่อยเถอะครับ อืมมันไส้แล้วนะ มัน มันหน้ามันไส้ยิ่งนัก ตัวเจ้า ปะ ใครจะอยู่กับเมฆขนเจ้าล่ะบิ๊กมัม ไปกูเป็นลูกมึงนะบิ๊กมัมลูกลูกมึงนะลูกมึงนะ ลูกมึงนะ บิ๊กมัมกูลูกมึงนะ หืมหืม กราฟวีรบุรุษเหรอวีรบุรุษเหรอวีรบุรุษเหรอ เป็นแค่กองทัพเรือตอกต่อยแก่อยู่แล้วเราอะแก่จะตายอยู่แล้ว เออเราจะแพ้แก้วเออเกิน เกินไป เกินเกินไปเออจะเอาชนะเฉยเอา เอาชนะได้ไง เอา เอาเมื่อกี้จะแพ้อยู่แล้ว อ่าฮ่าไม่ต้องอัดเกมนี้ใหม่ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่สามกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเกมที่สามก็วนมาอยู่ที่อาราบัตตา เกมนี้ ว้าว ฝั่งผมดูได้เปรียบนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งจริงๆ เอ่อฝั่งเขามีตัวสองดาวนะ กี่ตัวนะ สองตัวใช่ไหม ตัวสองดาวสองตัว แล้วก็มีมีตัวโกงก็จะเป็น เจ้าฟ้าหนุ่มนะ อ๋อมีฟรีสองปีนะฟรีสองปีถือว่าฉีกเมตาเกินไปละ ฉีกจัดเลยเนี่ย นี่ต้องฉีกขนาดไหนเนี่ยเรา กดกดกดหัวใจไป ขอชนะได้ไหม เออ แล้วก็รอรอ เอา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  รอโล่แดงนี่ก็ฉีกเมตานะตัวเบอร์แปด แล้วก็ ฝั่งเรามีคาวามาเสิร์นะที่พอแบบ เหมือนจะกับคำกึ่งกึ่งมาเล่นไม่ได้แล้วหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเอ้าทำไมมันนานจังอะ ตัดไปตอนเริ่มเกม โอเคครับผมมาเริ่มโอ้รอโคตรนานนานเกินไปละ เซิร์ฟเวอร์เกมเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เกมหรืออะไรเนี่ย จะรอนานไปไหน เอาแบตแจ้งเตือนหลายรอบแล้วเรา แจ้งเตือนอะไรเยอะแยะเรา เหมือน เลดี้ฝั่งนู้นเหมือนจะเป็นคนครับ เหมือนจะไม่ใช่บอทนะ เดี๋ยวรอดูเขากัน ต่อยปังปังนะสองพันนะ ฮึบ จะเอาปะล่ะเลลี่จะเอาปะล่ะ อย่าดีกว่าเลลี่อย่าดีกว่า อ่า เขาจะ อย่าดีกว่าเลลี่อย่าดีกว่าฮะ อย่าดีกว่า นายเลือดเหลือน้อยแล้วเราถึงกล้าสู้ไม่ใช่อะไรหรอก เล่นเก่งอยู่นะเลลี่อ่ะ โอ้ ฟรีรอด้วย อันตราย ฟรีรอยืนโซนเป็นนี่โอ้โหโคตรน่ากลัว ไปละฮะ ฟิง โดนต่อยไปแล้ว มันตัดเลือดไปแล้วก็ไปต่อยเขา อ่าฟรีรอ นายเนี่ยอืมขอหน่อย ขออีกทีเยอะไปไปเอง จิ้มหลบ จิ้ม ตีเปิบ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 ถอยถอย ปึ๊บ โดดออกมาเก็บเลือด แล้วก็จิ้มจิ้ม skill หนึ่ง skill หนึ่งใส่เลยเป้ง โดนโดนพันจิเตะตาย โมจิเป้ง ผลโมจิผลโมจิ โดน จึบจึบ จิ้มจิ้ม จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นใจเย็นไว้ ฮึบ เย็นไว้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 กูซันเย็นไว้เย็นไว้ เย็นเย็นเย็น อ่าโดนต่อยอะเป้งสวน ฮึบหลบออกมา หลบออกมาหลบออกมาหลบออกมาอีกรอบหลบออกมาอีกรอบ แล้วก็ อืมกำลังจะจิ้มสวนเมื่อกี้นี้ ถ้าเมื่อกี้จิ้มสวนไปได้แล้วก็ตายเราไปแล้ว ถ้าจิ้มสวนทันนะ อ่าอยากได้บูทจังเลย ขอหวดหน่อยเถอะฟรีรอ หลบหลบออกมาหลบออกมา จังหวะนี้เอายังไงครับเอายังไง มาแล้วฮะต่อยครับโดนต่อยอืมเรียบร้อยจบเกม สี่หนึ่งนับจบง่ายมาก ถือว่าสายโล่ทำได้ดีนะครับเกมนี้ทำได้ดีเกินไปด้วย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชม จนจบ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้อีกสักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า